สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ เซลล์รักสิมาตอบ คำถามนะครับ คำถามก็หลายคำถามอยู่พี่น้อง เนาะ หลายคำถามนะครับ ก็ บางคนอาจจะว่า อาจจะดราม่านะครับดราม่าว่า เซลล์รักเป็นหยังคือ เปลี่ยนเฟซหลายเฟซแท้นะครับ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเซลล์รักสิมาอธิบายให้ฟังนะครับ เปลี่ยนหลายเฟซแท้ แล้วเป็นหยังคือ ต้อง เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเฮ็ดหยัง นะครับ เปลี่ยนเฮ็ดหยังแล้วก็ เป็นหยังคือบ่ใส่ชื่อว่าเซลล์รักคือเก่า นะครับผม เป็นหยังคือบ่ใส่ชื่อว่าเซลล์รักคูโบต้าบ้านดุงคือเก่า นะครับ ก็อาจจะมีลูกค้า สนใจนะครับหรือว่ากับ บางคนก็อาจจะสนใจนะครับ บางคนก็อาจจะบ่สนใจนะครับเนาะ แต่ว่ากับ ย่านนะครับ ผมย่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ย่านลูกค้านะครับ ผมลูกค้าเซลล์รักนะครับ ผม ลูกค้าเซลล์รัก ทุกคนนะครับ ที่ว่าซื้อรถนะครับกับเซลล์รักไปนะครับ ผม ที่ว่าซื้อรถกับเซลล์รักไป เป็นหยังเซลล์รักเปลี่ยนเฟซนี่เปลี่ยนเฟซนี่เป็นหยังคือบ่ใส่ชื่อเก่า ย่านลูกค้า ค้นหาพ้อบ่หรือว่าย่านลูกค้าติดตามพ้อบ่หรือว่าจังใดจังซี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือจะมาอธิบาย นะครับ อธิบายคร่าวๆ ก็อาจจะละเอียดแน่หรือว่าอาจจะบ่ละเอียดหม่องใดก็ สามารถ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมเนาะ มันก็มีหลายหลายสาเหตุนะครับ ผมหลายสาเหตุนะครับ ผม หลายสาเหตุหลายเหตุผลนะครับ ถามว่าเซลล์รักอยากเปลี่ยนบ่ ก็บ่ได้อยากเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยากเปลี่ยน ก็อยากใส่ชื่อเก่าล่ะเพราะว่าลูกค้าอาจจะ ฮู้จักในแบบชื่อว่าเซลล์รักแล้วจังซี่นะเนาะ บัดที่นี่มันเป็นจังซี่พี่น้องนะครับ ผมเฮ็ดเข้าไปแล้วนะครับ เคยเฮ็ดเข้าไปแล้วนะครับ รอบแรกนะครับ ผมให้ชื่อว่าอภิรักษ์ศิวโยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ผม ก็ถืกปิดกั้นคือเก่านะครับถืกปิดกั้นคือเก่านะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นรูปของผมเนาะ แล้วก็อีกรอบสองนะครับ รอบสองก็เลยชื่อว่า เซลล์รัก อภิรักษ์ คูโบต้าบ้านดุงนะครับผม รอบสองเปลี่ยนไปแบบนี้ ก็ยังคือเก่าอยู่นะครับผมก็ยังถือปิดกั้นคือเก่านะครับ บ่แม่นว่าอยากเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ บ่ดราม่านะครับได้บ่ดราม่า เพิ่นสิว่าโอ้ย ห่าลางคนเพิ่นสิบอกว่าสำคัญตัวเจ้าของ หลายโพดบ่หรือว่าจังไดสิบ่แม่นนะพี่น้องเนาะ ก็ลูกค้าถามมาลูกค้าเซลล์รักเนี่ยตั้งแต่เซลล์รักมาขายรถอยู่นี่นะครับผมก็ปีนี้เข้าปีที่4นะครับเนี่ยตั้งแต่มาขายรถอยู่เนี่ยก็ หลายพันครับหลายพันคนอยู่เนาะครับเนาะหลายพันคนอยู่นะครับที่ว่าแบบติดตามนำเซลล์รักแน่นะครับ ซื้อรถผ่านเซลล์รักแน่นะครับผมหรือว่าซื้อรถทางอื่นกับเซลล์คนอื่นนะครับก็หลายคนนะครับผม ลูกค้าบางคนอาจจะหูจักผมในนามช่างรักจังเสียนะครับ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะเฮ็ดจังไดก็คิดโดนอยู่เด้ นะครับผมตั้งแต่ Facebook เอาง่ายรู้ว่าตั้งแต่ Facebook ปิดกั้นผมไปนะครับผมตั้งแต่ Facebook ปิดกั้นผมไปก็ เริ่มต้นตั้งแต่พุ่นละครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับเริ่มต้นเดือนมิถุนาก็เกือบ เข้าเกือบ2 เดือนแล้วนะครับผม บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เพิ่นขายรถแล้วนะครับขายรถแล้วบ่อยากบริการบ่หรือว่าจังไดขายรถแล้วเป็นหยังคือ ปิดเฟซเปลี่ยนเฟซหนีเปลี่ยนเฟซหนีลูกค้าบ่จังซี่ ลูกค้าบางคนอาจจะคิดจังซี่นะครับผม ก็อยากให้ ทุกคนนะครับลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเข้าใจนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็มีอาจจะผิดกฎระเบียบอีหยังทาง Facebook ของเขาเจ้าบ่จังซี่นะครับผมเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าทั้งเซลล์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ คือสิว่าจังได๋ล่ะ ผมก็ เฟซนั่นนะครับถามว่า รู้สึกคิดบ่ คิดนำเฟซนั่นบ่ พี่น้องเอ้ยผมใส่มานะครับผม ใส่เฟซนั้นมาลูกค้าบางคนอาจจะ ลูกค้าหรือว่า FC เซลล์รักนะครับบางคนอาจจะ เคยแบบ ลักษณะเดียวกันกับเซลล์รักนะครับเฮ็ดเฟซขึ้นมานะครับผมหลายๆปีนะครับผมแล้วบัดที่นี่เฟซมันหายนะครับก็คืออาจจะเฮ็ดอิหยังผิดกฎบ่เพราะว่าผมก็สร้างขึ้นมาก็ คือ กลุ่มของผมก็คือส่วนมากก็คือต้องเป็นเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับรถเกี่ยวนะครับผม เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเนาะ ผมก็เน้นตรงนี้อยู่แล้วนะครับ บัดที่นี่เฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ มันก็อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับ มิจฉาชีพบ่จังซี่นะครับเขาเจ้าแอบอ้างนะครับเนาะเฮาก็ระมัดระวังซอยกันนะครับผมเอาง่ายๆรู้ว่าคันเป็น เซลล์รักนะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงตัวจริงเสียงจริงนะครับก็จะเว้า นะครับผมเว้าได้นะครับผม <laughs> เอาเว้าได้เอาง่ายรู้ว่าเว้าได้เนาะพี่น้องเนาะวิดีโอคอลได้นะครับพูดได้นะครับผมสามารถ วิดีโอคอลหาได้นะครับผม สนใจนะครับก็สามารถวิดีโอคอลเข้ามาหาได้เลยนะครับ อย่าไป เบิ่งแค่รูปนะครับผมเบิ่งแค่รูปมันก็มีหลายหม่องหลายบอนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้าถึงมิจฉาชีพนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปก้าวไกลผู้ใดดอกนะครับบ่ได้ไปก้าวไกลเขาเจ้านะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ถามว่ารู้สึกเสียใจบ่กับ Facebook เก่านะครับพี่น้องเสียใจนะครับผม เอาง่ายๆรู้ว่าเสียใจรู้สึกเสียใจเพราะว่าคือผมเฮ็ดอาจจะผิดกฎอหย่างหลายอย่างอยู่กะ สิว่างได้ล่ะก็อาจจะตอนนั้นก็อาจจะแบบ บ่ฮู้นะครับผมก็เลยแบบกด ไปแบบเขาเจ้าขอตรวจสอบเนี่ยก็ส่งไปกดไปนะครับมันก็เลยแบบปิดกันไปเลยนะครับผมอันเฟซเก่าเนาะ บัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดเฟซใหม่ขึ้นมานะครับ เฟซใหม่ขึ้นมาก็เลยแบบเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับก็ย่านลูกค้านะครับย่านลูกค้าที่ว่าติดตามเซลล์รักนะครับ ตกใจ เซลล์รักไปใส่เซลล์รักออกเราบ่ <laughs> เนาะ ยังบ่ทันได้ออกนะครับผมยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่คือเก่านะครับเนี่ยแต่ว่าแค่ว่าแบบ เปลี่ยนลองเปลี่ยนแบบซื้อไม้เบิ่งนะครับเนี่ย ก็10 กว่าปีครับผมเฟซเก่าเนาะครับเนาะ10 กว่าปีแล้วที่ว่าแบบเซลล์รักสั่งมาตั้งแต่ สมัยหัดเล่นเฟซนะครับผม <laughs> สมัยหัดเล่นเฟซก็ตั้งแต่ไปเป็นทหารนะครับตั้งแต่ไปเป็นทหารนะครับผม ตอนนั้นนะครับ บัดที่นี่ก็ เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับจนได้มาเฮ็ดงานอยู่คูโบต้านะครับพอมาเฮ็ดงานอยู่คูโบต้าก็ ตอนนั้นก็เป็นช่างก็ เฮ็ดแหน่เอาลงอันนั้นอันนี้ลงแหน่เรื่อยๆนะครับผมพี่น้อง บัดที่นี่ก็เลยขึ้นมาเป็นเซลล์ ก็เลย ได้โอกาสเอาเฟซนั่นมาขาย นะครับมาขายรถนะครับเนาะ พอมาขายรถแล้ว ก็ จากที่ว่าเซลล์รักขายรถมานี่ก็ประมาณ4 ปีนะครับเริ่มขายรถมานะครับเปลี่ยนจากเป็นช่างมาขายรถนะครับ ประมาณ4 ปีก็รู้สึกเสียใจบ่ เสียใจนะครับผม แต่ว่าก็มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเพราะว่าเซลล์รักกับอาจจะกดอิหยังไปหลายอย่างนะครับรู้เอาคันที่ว่ารู้เท่าบ่ถึงการก็ได้นะครับเนาะอาจจะแบบกด อันนั้นนี่ คือมันถือคล้ายๆแบบว่าแม่มีคนมาแอบอ้างนะครับผม เอาง่ายเลยว่ามีคนมาแอบอ้างนะครับไม่แอบอ้างว่า เอารูปของผมเนี่ยของเซลล์รักเนี่ย เอาไปแล้วก็ไปสร้างเพจนะครับผมเอาไปสร้างเพจแล้วก็บ่แม่นแค่เพจเดียวนะครับมันก็มีหลายเพจ นะครับผมแล้วก็เอาไปแบบโพสต์นั่นโพสต์นี่นะครับหลายอย่างนะครับผม แล้วก็เขาเจ้าอาจจะแบบกดโปรโมทด้วยนะครับผมโปรโมท เพจด้วยจังซี่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แบบ คนติดตาม หลายกว่า เฟซของเซลล์รักโดยตรงนะครับผม เพราะหลายกว่าบัดที่นี่
ย้อนว่าเวรว่ากรรมอันใด
AI เขาเจ้าอาจจะมองว่าผมนี่
เฮ็ดให้มาพ้อกัน
เป็นตัวปลอมบ่นะครับผมผมนี่เป็นตัวปลอมบ่แล้วบัดที่นี่
มันสิย้อนกรรมย้อนเวรอัน
ที่ว่าเขาเอารูปไปนะ มิจฉาชีพนะเอาง่ายๆเลยว่ามิจฉาชีพนะที่ว่าเขาเอารูปไปนะเป็นตัวจริงบ่จังซี่นะ เขาจะอาจจะมองไปลักษณะนี้มันก็เลยแบบ ปิดกั้น Facebook ของผมเลยนะครับคันขึ้นคำว่าเซลล์รักคูโบต้า บ้านดุงนะครับหรือว่าคูโบต้าเอเชียจังซี่ก็สิคือถูกปิดกั้นขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้บ่ได้ดราม่านะพี่น้องนะครับบ่ได้ดราม่านะครับเนาะก็คือมาอธิบายให้ฟัง นะครับเพราะว่ามันก็มีหลายเหตุหลายเหตุผลนะครับหลายสาเหตุนะครับผมจักสิเฮ็ดจังไดก็ ย่านลูกค้าว่า เซลล์รักนี่ขายรถให้แล้วปิดเฟซนี้บ่นะครับ บ่อยากดูแลหลังการขายบ่คือจังไดอันนี้บ่แม่นนะครับผมบ่แม่นนะครับผม คันสมมุติว่าติดต่อเซลล์รักผ่าน Facebook บ่ได้นะครับก็โทรหาเซลล์รักหรือว่าติดต่อผ่านคูโบต้าเพจของคูโบต้าบ้านดุงโดยตรงนะครับผมเพจของคูโบต้าบ้านดุงโดยตรง หรือว่าเข้าไปทาง YouTube นะครับติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง YouTube เนาะ นี่แหละสามารถติดตามได้นะครับ YouTube ของเซลล์รักคูโบต้าบ้านดุง Channel นะครับผมหรือว่าคันเป็น YouTube ของร้านโดยตรงนะครับของคูโบต้าบ้านดุงกับคูโบต้ามือสองบ้านดุงนะครับ คันเป็น YouTube ของร้านนะครับเนาะแต่ว่าคัน YouTube ของเซลล์รักก็ นั่นแหละ เซลล์รักคูโบต้าบ้านดุง Channel นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กด ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เซลล์รักคือเก่านะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ สนใจนะครับ สนใจรถรุ่นใดนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับ ผม ก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ผมบ่ได้หายไปไสนะครับเด้อนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าเซลล์รักปิดเฟซปิดนั่นปิดนี่ปิดนี้ลูกค้าบ่นะครับ ผม ใจขาดแล้วพี่น้องนะครับ ลูกค้าเก่าๆที่ว่าติดต่อไว้คุยกันไว้นะครับอาจจะหายไปนะครับ ผม ก็ เปลี่ยนช่องทางใหม่นะครับ ผม เฟซบุ๊กเซลล์รักนะครับก็คือ ศรีวายโยนะครับ ผมก็คือเป็นนามสกุลของเซลล์รักนี่แหละนะครับศรีวายโยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ SREE นะครับ CWAYO นะครับ ผมศรีวายโยนะครับ S ตัวใหญ่นะครับเด้อนะครับ ผม แล้วก็วรรคเทียหนึ่งนะครับวรรคเทียหนึ่งแล้วก็ R ตัวใหญ่นะครับ RAK รักนะครับ ชื่อเต็มไปเลยนะครับ ผมแล้วก็วรรคอีกเทียหนึ่งนะครับ ผม วรรคอีกเทียหนึ่งแล้วก็จะเป็น A ตัวใหญ่นะครับ APHIRAK นะครับอภิรักษ์นะครับ ผม ก็คือชื่อเต็มๆก็คือศรีวายโยวรรครักนะครับ แล้วก็วรรค อภิรักษ์นะครับเด้อนะครับใครอยากติดตาม นะครับ ผม ลูกค้าท่านใดที่ว่าแบบ เป็นลูกค้าเก่าเซลล์รักเป็น FC เก่าเซลล์รักนะครับอยากติดตามเซลล์รักทาง Facebook นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับค้นหาแล้วก็เข้าไป ติดตามได้นะครับ ผมเดี๋ยวเซลล์รักลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับเนาะข้างล่างคลิปแล้วก็ นี่ครับ บ่สั่งกับพิมพ์ไปตามนี้เลยนี่ครับ เซลล์รัก พิมพ์ไว้ให้นะครับเนาะ เอาถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เซลล์รักนะครับเด้อนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ผม ไปบ่ถึกมาบ่ถึกนะครับ มาเบิ่งรถคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงของเฮานะครับ ก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาถามทางก่อนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พ่อสมมาพระควรนะครับ ผม ผมเซลล์รักเว้าขึ้นมานี่ก็คือบ่ให้ดราม่านะครับ เด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิว่าโอ้ยสำคัญเจ้าของหลายเนาะเซลล์รักอันนั้นนี่นะครับบ่นะครับ ผมบ่ได้นี่นะครับก็แค่ว่าผมอยากให้ลูกค้าเก่านะครับ ผมที่ว่าเคยซื้อขายนะครับ ซื้อขายรถกับผมนะครับ ซื้อขายรถกับเซลล์รักเนี่ยอยากให้มาแบบคอมเมนต์ให้แน่นะครับ ว่าเซลล์รักมีตัวตนแท้ที่แท้จริงบ่นะครับ ผมนะ เพราะว่า คือผมบ่สามารถสร้างเฟซนะครับ เฟซ คือชื่อหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถ สร้างนำกันได้ไหมพี่น้องจักเสียจังเลยนะครับเซลล์รักก็เฮ็ดแล้ว นะครับ ผม วันเดือนปีเกิดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอา บ่หลายนะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละ15เกือบ20นาทีนะครับ มื้อนี้เซลล์รักก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับ ไปรอต้อนรับ พ่อต้อนรับแม่ต้อนรับพี่ต้อนรับน้ำรับน้องนะครับอยู่นี่ครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ถูกบริการดีมีอะไรครบนะครับ ผม เบอร์โทรติดต่อเซลล์รักกับ061นะครับ0738681นะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผม add ไลน์เข้ามาหาเซลล์รักก็ได้นะครับ คุยกันง่ายๆสามารถคุยทางไลน์ได้นะครับ ผม คุยทางไลน์นะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ ก่อนสิมีการซื้อขายนะครับ ผมก่อนสิมัดจำก่อนสิจองนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าทางคูโบต้าบ้านดุงโทรเข้ามาถามทางคูโบต้าบ้านดุงโดยตรงเลยก็ได้
ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากล้ำกลายในชีวิตเจ้า
นะครับ ว่าเซลล์นี่ มีตัวตนอีหลีบ่นะครับก่อนจะโอนจองก่อนจะมัดจำนะครับ
ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความฮักนั้นมีจริงอยู่บ
บัญชีก็ต้องเป็นบัญชีของบริษัท คูโบ่ต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงเท่านั้นนะครับผม
แต่ ก็ ลองชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมาดูแลคนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักแต่ฮักเบิดทั้งใจ
สำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อน นะครับผม น่าสิมาอธิบายสิมารีวิวนะครับลักษณะใดแบบใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่าเซลล์รักอาจจะรีวิวรถ
ก็ย้อนว่าเวร อันใด เฮ็ดให้เฮาพ้อกัน
นะครับให้เบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
สิย้อนกรรมย้อนเวรอันใด
นะครับผม หลายนะครับเรื่องรถนะหลายครับพี่น้องรถเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับผม
สิบ่ไปไส ขอยืนข้างๆ
เอาเซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับ เด้อ สวัสดีครับ